สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ หก มิถุนายน หกเจ็ด นะครับ ตอนนี้เวลา ห้าทุ่มยี่สิบ แล้วนะครับ รอแร่แล้วจะหลับแล้วครับ พอดีคุณต่อนะครับ ทักมาในแชทถามหาเรื่องบอดี้นะครับ แล้วก็จะมี จะมีอีกสองท่านนะครับ ทักมาด้วย ผมขออนุญาตส่งคลิปนี้ ลงที่เฟซให้ทุกท่านเห็นเลยแล้วกันนะครับนะ บอดี้เนี่ยอย่างที่อย่างที่บอกนะครับ ให้ยืนยันว่าเป็น ash swamp ash หรืออะไรเนี่ยครับ ไม่กล้ายืนยันดีกว่า เดี๋ยวมันจะดราม่านะครับ เรื่องไม้ที่ทะเลาะกันมาเยอะแล้ว ทีนี้มีคำถามต่อมาว่าบอดี้ไม้กี่ชิ้นครับ ผมไม่ทราบจริงๆครับ ไม่ไม่ได้ดูละเอียด แล้วก็เรื่องนี้อีก เดี๋ยวก็ถกกันแล้วก็ทะเลาะกันอีกครับ คือ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูนะครับ จากด้านหน้าเนี่ย เราคุยกันแบบว่า ตรงๆตามที่เราเห็นนะครับ ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องไม้มากมายอะไรนะครับ ผมมีความรู้แต่เรื่องเสียงกีตาร์ เรื่อง setup กีตาร์ เรื่องการเล่นกีตาร์ แล้วปรับกีตาร์ให้มันออกมาดีนะครับ ไอ้พวกเรื่องไม้เรื่องอะไรพวกนี้มันจะไม้อะไรผมไม่ไม่ได้ศึกษานะครับ จากที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ย ผมยังไม่เห็น รอยต่อไม้นะ คุณต่อและอีกสองท่านก็คงยังไม่เคยเห็นใช่ไหมครับ ท่านอื่นๆที่สนใจบอดี้อันนี้ด้วยนะครับ ช่วยกันดูนะครับ นี่คือคลิปสดๆของวันนี้ครับ เอามาลองดูกัน ด้านหน้าไม่เห็นนะครับ ผมไม่เห็นนะ นี่ผมเอาโคมไฟส่องแค่นี้ครับ หย่องนี้แถมไปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวออกก่อน เดี๋ยวมันหล่น เพราะมันนี่มีสปริงนะครับ ตรงนี้มันอุดไม่ยากหรอกครับ ไม้ที่เป็นรอยอย่างนี้อุด เอาผงไม้ใส่ แล้วก็ใช้กาวร้อนหยอดก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองดูสิครับว่าตรงก้นมันจะมีรอยต่อไม้เราเห็นไหม มันมีสีอยู่อะ ใส่ชุดนอนแล้วนะครับเดี๋ยวจะนอนแล้วเนี่ย ดูไม่ออกครับ แต่รู้ว่ามีลายไม้เลื้อยอยู่ แต่ก็ไม่เห็นรอย จากตรงนี้มันก็ดูยากครับ เดี๋ยวน่าจะวางยังไงดีเนาะ ไฟมันอยู่ฝั่งนี้ อย่าเห็นเนี่ย ลูกๆวางอยู่ตรงนี้ ผมไม่เห็นรอยต่อครับ นี่ก็ไม่ใช่ ไม่เห็นจริงๆครับ ดูยากนะ นี่มันเป็นลายไม้ต่อเนื่อง ด้านข้างนี่ก็ได้ลายไม้แบบเลื้อย ทั้งตัวครับ ถ้าขัดออกมานี่สวยมากเลยนะ ผมไม่รู้ว่าถ้าขัดทั้งตัวมันจะเห็นตรงบั้นท้ายจะเห็นรอยต่อบ้างไหม แต่จากตรงนี้ ก็ยังไม่เห็นนะครับ มันเป็นลายไม้ต่อเนื่องมา ดูตรงแขนนี่ก็ยังไม่เห็นนะครับ เป็นลายไม้ต่อเนื่องตรงซอกคอนี่ก็เห็นลายไม้นะครับเลื้อยเนี่ย นี่ก็เห็นครับ ซอกแขนก็เห็นลายไม้เลื้อยครับ ผมก็ยังไม่เห็นนะ อ่ะ ดูด้านหลังกันครับ มีคนทักมาแล้วนะครับ มีคนทักมามามาคนหนึ่งแล้วตั้งแต่เห็นตอนคลิปแรกที่ผมลงเขาบอกนี่มันบอดี้ไม้ชิ้นเดียวเลยเหรอพี่ ผมก็ไม่ตอบครับ เพราะเราไม่รู้จริงๆครับ เราไม่เห็น นี่ครับ ถ้าลองดูสิครับ ท่านเห็นรอยต่อตรงไหน ช่วยกันมองนะครับ อืม ถ้าลองดูสิครับ ผมก็ไม่เห็นนะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ มันเป็นลายไม้ต่อเนื่อง คือเนี่ยจากบอดี้อะไม่เห็นรอยอะ อืม ตรงตูดก็ไม่เห็นนี่ครับ แต่ผมยังไม่ได้ยืนยันว่าเป็นบอดี้ไม้ชิ้นเดียวนะครับ ท่านต้องดูกันเอาเองนะ เดี๋ยวจะดราม่า ไม่เห็นจริงๆครับ จากตรงนี้ผมยังไม่เห็นนะครับ เห็นแต่ลายไม้เลื้อยนะครับ เลื้อยทั่วทั้งตัวนะครับ หน้าขัดสีออกให้หมดจริงๆ สวยมากเลย ลงชแลกทาไม้นะครับ ขัดสีออกให้หมดนะ ลงชแลกทาไม้นะ โอ้โห บอดี้นี่สวยสุดๆ น้ำหนักกำลังดี นะครับ โอเคครับผม ขอบพระคุณมากครับ นี่ครับ ราคาพิเศษโอนวันนี้ก็ สองพันสามร้อย พร้อมแถมหย่องด้วยนะครับ พร้อมส่งด้วย ผมแพ็คอย่างดีด้วย หย่องนี้ก็ น่าจะหลายร้อยแล้วละครับ เป็นหย่องสองเสานะครับ ให้เสาหย่องไปด้วยนะครับ ค่าส่งค่าแพ็คก็ประมาณนั่นแหละครับ สามร้อย นี่ครับผม